มาครับวันนี้เกมตัดสินนะครับเกมแรกลุงรักได้ไปนะครับเกมที่สองเสร็จลุงหยกนะครับอันนี้เป็นเกมตัดสินนะครับว่าระหว่างอุตรดิตถ์นะครับหรือบุรีรัมย์อ่ามาดูกันจะๆนะครับ เอาจริงแล้วนะ
เอาเลย
ดูการเปิดครับลุงรักถึงก็ปวดหัวแล้วเปิดอย่างเงี้ย กันดีสุดๆอ่ะ เกมตัดสินครับใครได้แมตช์นี้ไปถือว่า ไออุตรดิตถ์จะกินบุรีรัมย์หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องเต็มที่นะครับ ฮะ โอ้ โอ้ย แมตช์ที่หนึ่งครับลุงรักได้ไปก่อน เขียวเปล่า เขียวครับ
ถือก่อน
ละเอียดยิบเลยฮะ ถือว่าการเออไม่เห็นครับไม่เห็น ลุงรักจะกันยังไงครับที่ทีนี้ มองแล้วมองดูเหลี่ยมแล้วครับ มองดูเหลี่ยมแล้วจะกันยังไงดี เกมสุดท้ายนะครับศึกศักดิ์ศรี ไม่รู้ว่าจะ บุรีรัมย์หรือจะอุตรดิตถ์นะครับ ฮะฮะ เฮ้ย นี่รู้ได้ไงวะ นึกว่าสะกิดลูกนั้นนะเนี่ย
ไม่ผ่านไม่ได้
โอ้ยุ่งแล้ว ฮะกี่เมล็ดแล้วเนี่ย
สาม
ไปสามเมล็ดแล้วเหรอยุ่งแล้ว โอ้ขนาดกันดีนะ ไม
ปึ๊บ่
ไม่ไม่ไม่
การมันตามไว้ก่อนไอ้เพชรได้
ต้องเอาอะเป็นศักดิ์ศรีอะ
กึ๊บ
โอ้ย
อ่าเลยทีนี้
จบเลย เจอ โอ้ไม่น่าเชื่อคู่ต่อสู้เลย โอ้ อ่าเลยทีนี้ โอ้ยกลับไม่ลงนะ หก เอาตัวรอดได้ไหมครับ ไม่น่าเชื่อคู่ต่อสู้เลย เจ็ด โอ้โห ไม่น่าเชื่อคู่ต่อสู้เลยครับเมื่อกี้
เจ็ดเล็ด
อย่ากิน ฮัลโหล เย้หาหนูไซส์เล็กเหรอ ถุงถุงเล็กเหรอ โอเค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  เกมนี้ละมั้ง ลูกนี้ต้องเอานะ โอ้โห
ต่อปากหลุม เด้งมาน็อตด้วย
เอามาปิดปิดทิ้งไว้ปิดทิ้งไว้ กี่เมล็ดแล้วนะครับ
เจ็ดเมล็ด
โอ้โห เด้งมาหน่อยเด้งมาหน่อย ต้องเอาแล้ว เบา
เหลือหก
อืม
ยิงยังไงที่นี่
แล้วหกเมล็ด กันนะมั้งจ่อนะ
ยิงโน่นเลยละ นั่นแหละยิงโน่นเลยละ เอาต่อแล้วเอา
จอดเอามา
เหลือห้า เลือกเอาจะเอาดำเอาเหลือง
อืม โอ้เอาเขียวดีกว่าครับ
เอาเลย
โอ้โหหนา
เหลือห้า
วางลูกดีกว่าเลย เหลือห้านะครับ ต้องเอาอะ
มีรูแต่ไม่กล้ากลัวเสี่ยง ดำอยู่ปากรูด้วย
อย่างนี้เหรอ เฮ้ย โอ้โห
นี่ พี่โฟก
โอ้โห โชคไม่ดีนะครับ สงสัยว่า เจอบุรีรัมย์กินเข้าไปอีกครับวันนี้ลุงหยก ตัวสวยด้วย เจ็ด โอ้โหไม่ไหวครับ ลุงรักเขาก็แม่นนะครับมือเดินสายจากบุรีรัมย์อ่าฮะ ไม่เอา
เจ็ด
ยังมีโอกาสยังมีโอกาสครับ วางลูกนะ
เออ
กันดีครับ หักคออะไรหรือเปล่า
เอาเลยละ
เอาละครับเขาไปเจ็ดแล้วอะ หือ โอ้โห ลูกนี้ยังเข้าแปด
ว่าโทษที
โอ้โห ยากด้วยอย่างเงี้ย กี่เม็ดแล้วนะครับ
เก้า
เก้าเมล็ด โอ้ย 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 วางลูกอีกแล้วโอ้โหน้ำหนัก
จะดูเก่งโทษทีไม่ได้วางจับเอาเขียวไปโน่น
โอ้โห
ถูกถูก
เอาเหลือแปดทีหลังอย่าวางเจอลุงหยกแก้สามสี่ชิ่งเป็นไง
อ่าเหลือแปด
ลุงรักถึงก็งงเลยนะครับแก้ลูกนี้เหลือแปดเมล็ด ยังไงก็ถ้าดูแล้วลูกแต้มไม่พอนะครับเสร็จ ดูแล้วจะเสร็จลุงรักนะเอ้ยอย่า มามารับรับรับหน่อยมารับเคาะ จับคอ เออ เอาละ
เอาละ อยู่ยังไงออกกันอ่ะได้เบิ้ลอ่ะ
ต้องเอาอะครับ
เลขแปดเลขแปด เยี่ยม
แปดก็เอ้ย ลงลุกไปเลย
ลูกเกอร์
ให้เห็นดีว่า เห็นครับ ทำลูกแก้ง่ายเลยลูกเนี้ย จิกดำ
ลูกเกอร์ไปเลย
เห็นครับเห็น ฮะ โอ้โห
เก้า
โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วนะครับคนนี้ ต้องให้ลูกเต๋อปราบแล้ว จะต้องให้ลูกเต๋อไปบุรีรัมย์แล้วครับไปปราบแล้วครับ การดูนะ อ่าฮะ ไม่ยากนะลูกเนี้ย
แรงไปหน่อย อ้าว
โอ้พลาดท่า
เอา
เอา
เอาเข้าไป
เบิ้ลก็ไม่ได้นะเนี่ย วางนุก วางนุกครับ โอ้โห
สิบ
ไม่ธรรมดาแล้วอย่างเงี้ย
เก้า โอ้โห
แปด
เลย เอาโตเลย เอาอีก
กันครับลูกนี้ตีกันไว้ก่อนครับมันอันตราย มันอันตรายครับตีกันครับ
แปด
เฮ้ยโอ้โหแต่ละลูก ไม่ธรรมดานะ เลยลูกกลางหน่อย พอพอพอ อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าโทษที
เก้า
เก้า
โอ้ อะไรครับเนี่ย อ่าเรียบร้อย เอาหรือเปล่า เหลือเจ็ด โอ้โห ไม่ธรรมดายอมครับ โอ้โห ก็ยังดีที่ว่ายังเหลือเจ็ดได้ ต้านไม่ไหวนะครับอุตรดิตถ์ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับโอ้โหกะว่า กะว่าจะกินบุรีรัมย์เลยนะแต่กินไม่ได้ โอ้โหลุงรัก
โอ้ร้อน
กันดีจริงๆนะครับแล้วก็เขาทำตัวดีด้วยนะครับเซฟตัวดี นะ ก็ ขอบคุณลุงรักนะครับที่ผ่านมานะครับก็แวะมาหา มาจากบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ถามทางเข้ามาด้วยนะครับไม่ธรรมดาคนนี้นะพอๆกับลุงเต๋อมา มาไกลพอกันนะครับโอ้สุดยอด นี่นะครับดูชมหน้านะครับใครอยู่บุรีรัมย์นะครับฝากแก้แค้นให้ลุงหยกด้วยนะครับ เล่นอยู่โต๊ะไหนลุงอะ
ไม่มีโต๊ะประจำไม่มีแถวนั้นไม่มี
ไม่มีโต๊ะ อ๋อ
มันมันโต๊ะชั่วคราวเล่นกันแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง
อ๋อ
เม็ดละสิบบาทเนาะเล่นกันสนุกสนุกเฉยๆ
อ๋อ
แต่เดือนจะเล่นสักที
อ๋อเอาเอาเอาโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ